โอ้ยนี่ไง โอ้โห ก็ว่าอยู่ สายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็น โอ้ดูพันครับ โอ้ทุกคน โอ้ย ร้อยพัน โอ้ จุงกระครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาใส่เบ็ดครับผม เวลาตอนนี้ไม่ใช่สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่าๆครับผมเมื่อคืนจะมาส่องเขียด หาปูแล้วก็จะใส่เบ็ดตอนคืนเลย ปรากฏว่าหลังมันดังแป๊บมันมันเสียวหลังขึ้นมาครับก็เลย ไม่กล้ามา เลยรีบรีบนอนเลย <laughs> กลัวมันจะลั่นอีกแล้วมันจะเจ็บอีกนะครับผมก็เลยเอ๊ะทำไงดีไม่มีคลิปลงก็เลยมาใส่ตอนกลางวันดูแต่ก็ยังไม่เคยใส่เลยครับปีนี้ ยังไม่เคยใส่เบ็ดตอนกลางวันเลยว่าจะเป็นยังไงครับมากับเหยื่อไส้เดือนครับผม เบ็ดยี่สิบคันครับเอาเท่าที่ไหวก่อนนะครับผม ก็ใส่มาได้แล้วประมาณห้าหกคัน นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมอ่ะใส่เลยครับ เหยื่อไส้เดือน ซ้ำหมายเดิมครับ คราวที่แล้วหลุดพันกอหญ้า สองสามคันนะครับผม เอฟ ซี บอกว่าอาจจะเป็นปลาไหลผมเลยเอาเหยื่อไส้เดือนมาด้วยเลยครับ ไม่มีเหยื่อด้วย อาจจะได้ไอ้ไหลครับผม คิดว่าเป็นปลาไหลนะ <coughs> พันขนาดนั้น อ่า นะครับ เหยื่อไส้เดือน อากาศร้อนปลาอาจจะเข้าก็ได้นะ ไม่เคยลองดูครับ ปีนี้ยังไม่ได้ลองใส่เบ็ดกลางวันเลยปีที่แล้วก็แทบไม่ได้ใส่ครับ ใส่ตอนเย็นแล้วก็ตอนดึก โอเค เรียบร้อย คันสุดท้ายครับผม <coughs> คันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนครับ มายามตอน บ่ายๆ หรือไม่ก็ช่วงเที่ยงครับผม มาดูสักตอนเที่ยงดูว่า จะเป็นยังไงจะเป็น จะได้ผลไหม ใส่เบ็ดตอนกลางวันครับ ไปครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับผม มาเอ้ยตอนเที่ยง มากู้เบ็ดครับมาดูว่าจะเป็นยังไงตอนใส่เสร็จเนี่ยผมก็เดินกลับมา มาดู ปรากฏว่าเหยื่อหมด <laughs> ใส่เหยื่อไส้เดือนหมดไวไวพี่น้องไปดูกันว่า พอจะมีแต้มให้เรา เชยชมหรือเปล่าไปครับผม บรรยากาศตอนเที่ยงครับ ร้อนระอุ ร้อนร้อนร้อน ไหนคันเบ็ดว่าโอ้อยู่นู่น ตั้งตรงครับ ทั้งสองคันเลย โอ้เจ็บ เออเหยื่อหมดครับผม อันนี้ก็เหยื่อหมด <coughs> ยังยัง เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เหยื่อหมดครับ เอ๊ะไม่สนอมเลย อันนี้ก็เหยื่อหมด ถ้าใส่เหยื่อใส่เบ็ดเนี่ยสู้เหยื่อเขียดไม่ได้นะ เหยื่อเขียดปลาซิวอะไรมันไม่กวนไง อือหือหมดครับ หมดเกลี้ยง อันนี้ก็หมดครับผม ดูกันต่อครับ มีใส่ตรงนี้ กี่คันสองสามคันแล้วฝั่งนู้นด้วยครับผม ฝั่งนู้นน่าใสมากเลยไม้สวยครับ ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่าคราวที่แล้วโดนเหมือนปลาไหลกินเลยครับ แต่ไม่ติดอันนั้นเหยื่อเขียดอันนี้เหยื่อไส้เดือน อันนี้เหยื่อหมดครับเฮ้ยไม่หมดเว้ย เฮ้ยหมดเหยื่อหมดไม่ติดครับ ปลาเล็กมันตอดนะพี่ทุน ปลาเล็กมันกิน ปลาซิวมันชอบมาตอดครับ ตอดก็เหยื่อหมด แป๊บเดียวเหยื่อหมด ถ้าใส่เหยื่อไส้เดือนอะ ไม่ค่อยได้ผลหรอก นานๆจะเจอแบบ action ดีๆสักทีหนึ่ง ถ้าเหยื่อไส้เดือนเออเหยื่อไส้เดือนนะ เนี่ยหนองนี้น่าจะมีช่อนใหญ่อยู่ ได้ยินเสียงตีครับ โอ้โห โจยกบน้อย เหยื่อไม่หมดครับผม ปลาไม่เข้า ปลาไม่เข้า โอ้ปวดขาครับ ปวดขาปวดขา อันนี้ก็ไม่ไม่กินครับผม นั่งพักเหนื่อยแป๊บนึง ปวดขาครับตึงตึงขา เจ็บ มันปวดเหมือนกล้ามเนื้อฉีกเลยครับตรงหน้าแข้งเนี่ย ตรงน่องนี่ดีขึ้นแล้วไม่ใช่ไม่ปวดละตรงสะโพกก็ มีจุกๆบ้างนิดหน่อยครับแต่ตรงหน้าแข้งเนี่ย ปวดครับผม ขอขอนั่งสักนาทีหนึ่ง ครับดูต่อเหลือตรงนี้ ไม่น่าจะกินมั้งไม่มีปฏิกิริยาเลยแต่ก็ไม่แน่ครับ นี่เหลือคันหนึ่งแล้วก็เดินไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นอาจจะมีลุ้นปลาไหลผมว่าปลาไหลแน่นอนเลยคราวที่แล้วอ่ะ เบ็ดมันจมไปสองสองสามคันนะ พันกอหญ้าเละเลย ไม่ติดทีนี้ก็เลย คิดว่าเฮ้ยเอาเหยื่อไส้เดือนมาเพราะต้องมีปลาไหลอ่ะมันต้องกินอีก นะครับ ปลาไหลมันต้องกินอีกเออ ผมใส่อันนี้ไปเลยใส่เดือนทั้งตัวเลย ยัดใส่ทั้งตัวเลยดูที่มันมันจะได้ผลอีกไหม บางทีมันก็พันจน อันนี้ไงเบ็ดมันไม่ค่อยคมด้วยผมใช้เบ็ดตาระฆัง นะครับสลับกับโชกุนนะครับผม บางคันก็โชกุนบางคันก็ ตาระฆังนะครับตาระฆังมันคมมันนี่อยู่แต่ว่าข้อเสียคือมันสนิมง่ายครับ สำหรับผมนะเออสนิมง่ายแต่ถ้าของโชกุนก็คมอยู่เพราะเริ่มหายคมก็เอา กระดาษทรายเบอร์ศูนย์อะฝนฝนฝนหน่อยคมเหมือนเดิม แต่เรื่องแข็งเนี่ยสุดยอดเลย ที่ใช้มานะครับโอ้โหแข็งโป๊กเลย ไม่เคยเบ็ดโชกุนไม่เคยง้างสักครั้งเลยครับ เบ็ดอื่นเนี่ยผมใส่มาง้างหมดแล้วยกเว้นโชกุน อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะพี่น้องแต่ว่าประสบการณ์ส่วนตัวใช้มาแล้วครับผม ไปดีขึ้นแล้วไปดูต่อครับ จะได้สักแต้มไหม ปลาไม่หากินของมันนะเนี่ยเหยื่อหมดครับ เดี๋ยวคืนนี้จะไปส่องเขียดครับผม อ่า ส่องเขียดส่องปู หาใส่เบ็ดตามริมคลองครับ พายเรือใส่เบ็ดเอออื้อหือหมดครับผมอ่าเดี๋ยวผมกู้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับฝั่งนู้น อีกประมาณเกือบสิบคัน อุ้ย เหยื่อเบ็ด ไม่ติดเหยื่อหมด คิดถ้าฟังไม่ผิดเหมือนเสียงปลาตีเลยครับบุกใหญ่มากเลย ข้างหน้านู่น ในบิ้งนี้แหละ เนี่ยบิ้งนี้แหละที่เขาคลิปที่แล้วเบ็ดจมครับ บิ้งนี้แหละแล้วก็ใส่ตรงข้างกับตรงนี้ตรงนี้ได้ตัวหนึ่งแต่ตรงนู้นตรงนี้หลุดหมดเลยครับผมเบ็ดโค้งจมไปเลยแต่ตรงนั้นใส่เหยื่อเขียดครับก็เลยนี่ก็เลยเอาเหยื่อไส้เดือนมา อ่ะดูครับว่า จะได้ลุ้นอีกไหม เหลืออีกหลายคันอยู่ อีกประมาณสามสี่คันครับเนี่ยบิ้งนี่แหละ เนี่ยแต่นี่ไม่ติดครับผม เหยื่อหมดครับ ตรงนี้เลย แถวนี้แหละเออตรงนี้แหละเนี่ยมีรอยแหวกครับ มันพันก็หญ้านี่แหละโอ้โหพันเละเลย แล้วก็ตรงนู้น ที่ไม่ติดครับ นี่เรามาใส่เพิ่มตรงนี้ครับ น่าจะมีปลาไหลนะหมายแถวนี้ ก็เคยเห็นอันนี้อยู่ ใส่ตรงนี้ป่าวะไม่ได้ใส่ อ้าวแล้วเบ็ดหายไปไหน โอ้ปลาขึ้นครับผม เฮ้ยเบ็ดหายป่ะทุกคน โอ้นี่ไง โอ้โห ว่าอยู่ สายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็น โอ้ดูพันครับ อู้ เอาละเว้ย มีลุ้นครับมีลุ้นเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง ไม่ช่อนก็ ปลาไหลแหละ สองอย่าง ไม่ก็ปลาดุกครับผม ดูว่าจะอยู่ไหม ถอนเบ็ดก่อนครับ โอ้ย ไม่น่าจะใช่งูอ่ะถ้าเหยื่อเขียดอะงูแน่นอนอ่ามีสิเป็นงูครับอันนี้เหยื่อ เหยื่ออันนี้ครับไส้เดือนครับผม โอ้ โหต้นอะไรเนี่ย มันดึงมาซะโอ้โห อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไหนอะ เอ้าหลุดครับผม โอ้โหดูพัน หลุดมึงคราวที่แล้วเลย เฮ้ย เหยื่อไส้เดือนมันน่าจะกินง่ายกว่าเขียดนะ ไม่หลุดนะ โอ้หลุดจริงๆด้วยทุกคน เบ็ดไม่ง้างครับ นึกว่าเบ็ดง้าง โอ้โห ไม่ได้ครับ อดอีกแล้วพี่น้อง ไม่น่าจะใช่ช่อนเพราะว่าน่าเป็นปลาไหล โอ้ นานแล้วนะไม่ได้ใส่เบ็ดโดนปลาไหลเนี่ย อีกสองคันครับผม เนี่ยฝั่งนี้ผมจะใส่แต่น้ำมันตื้นเกินครับ เดี๋ยวน้ำมันแห้งครับฝนไม่ตกมา หลายอาทิตย์แล้วครับผมตกมาก็จริงแต่ว่าตกแบบนิดๆไง ไม่ถือว่าตกครับ เนี่ยถ้ามันหมดก็หมดอย่างนี้เนี่ยเยอะเหยื่อเลือกเหยื่อก็หมดแล้ว นี่ มีรอยขุ่นๆด้วย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยว่าน่าจะมี ปลาช่อนใหญ่ปลาไหลด้วยนะ โอ้ยทุกคน โอ้ย ร้อยพัน อ๋อ นี่ พันเละอีกแล้วครับผม เบ็ดจมอีกแล้วครับ อือหือผมปักแน่นครับ โอ้ยอย่าไปอย่าไป อะไรวะ ไม่หนึ่งกลัวอย่างเดียวกลัวงูเหลือมอ้อมันชอบกินปลาครับ พันในกระถางนั้นวะ คนกลัวงูครับ เฮ้ยปลา ปลาปลาทุกคนปลาปลา ปลาช่อนปลาช่อนหูใหญ่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังอยู่ ดึงยาก่อนอู้มันแน่นจังวะ เฮ้ย ยังอยู่เอ้ายังอยู่ยังอยู่ เออ เออ ดึงยาอู้ ปวดหลัง เหมือนมันติดติดหญ้ามันดิ้นไม่ค่อยไปครับ อุ้ย อืดเออ เออ โอ้ยรถสโน โอ้ย หญ้าอะไรมันเหนียวจังวะ เออ เออมาแล้วมาแล้วโอ้ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย โอ้ดูมันพันดิ เอ้า โอ้นี่เบ็ด เอาหลุดเฉย โอ้โห หลุดครับผม ไม่ มันดิ้นแทบไม่ไปเลยนะ พันอันเนี้ย หญ้าเขาตัดไว้แล้วก็มีหญ้าตรงเนี้ย หญ้าอะไรไม่รู้ เหนียวมากเลย โอ้ปวดหลัง ออกแรงเยอะเกิน โอ้ย ปวดหลัง โอ้โห น่าจะประมาณสามสี่ขีดได้ตัว ตัวเกือบเท่าแขนนี่แหละครับผม ขาวโจโร่เลยอ่ะ โอ้ย เนี่ยอือหือ อืม ปกติพันหญ้ามันไม่น่าจะน่าจะโดนปลายปากครับ น่าจะเกี่ยวแค่ปลายปากแล้วครับนี่ ถ้ากลืนอ่ะยังไงก็ไม่หลุด อันนี้ไม่กลืนครับ โอ้ แป๊บนึงทุกคนถอดบุกก่อน โอ้หลุดสองคัน ใส่สามคัน มี action สองคัน หลุดสองคันครับผม โอเคครับผม โอ้ โอเคครับนะ นั่งพักเหนื่อยปวดหลัง เก่งตะกี้นี่ดึงออกแรงดึงหญ้าซะ อันนี้เลย โอ้ ดีเบ็ดไม่หัก ดีเชือกไม่ขาดถ้าเชือกขาดก็ปลาหลุดไปปลาก็ตุยอยู่ดีครับไม่รอด นี่ดีเชือกไม่ขาดเพราะผมใช้เชือก พี อี สักสี่หนึ่งร้อยปอนด์ครับเหนียวเหนียวมากครับผม เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไงเจอกัน คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็มาใส่ตรงนี้ผมว่าปลาไหลจะชัดเลยสองบิ่งเนี่ย ไม่ปลาไหลก็ปลาปลาช่อนใหญ่อะ น่าจะมีไซส์ หกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีดน่าจะมี ถ้าไซส์โลหายากครับเมื่อวานตรงนี้มันมีแค่บ่อหนึ่งบ่อ สองบ่อสามบ่อตรงนู้น มันเป็นบ่อที่ไม่ค่อยมีปลา หรือมีปลามันก็ไปนู่นหมดแล้วตอนช่วงน้ำหลากครับ ลงไปข้างล่างข้างบนนู่นหมดแล้ว เพราะว่าได้ยินเสียงตีแค่ไม่กี่ไม่กี่ทีแต่ตรงนู้นได้ยินเสียงตีไกลเลย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามไลค์แชร์นะครับผมใส่เบ็ดกลางวันสรุปคลิปก็คือไม่ได้สักตัวแล้วก็เบ็ดหลุดไปสองคันครับ ปลาหลุดไปสองคันถือว่าตื่นเต้นครับ ไม่คิดว่ามันจะอันนี้ขนาดนี้นะก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ปลาช่อนเล็กช่อนป๊อกอะไรแบบเนี้ย ไม่คิดว่าจะเจอปลาตุกี้มันมันประมาณขนาดเนี้ยผมใส่ผมจับไปปุ๊บ มันผมโดนหางไง มันก็ดิ้นนิดนึง พอเอ้ยชะล่าใจอยู่แน่นอนพยายามจะดึงหญ้าออกมาเพราะถ้าเกิดจับตัวปลามันจะดิ้นใหญ่มันจะดิ้นแรงมันจะหลุด สุดท้ายก็เรียบร้อยหลุดครับผม เหนื่อยไปครับผม